เอาแบบเส้นลังคา
เป็นอะไร
เนาะ แล้วว่าได้ว่าสิ ทีละกะ
เอาแบบตีลังกาบ่
อืม
อยู่ดีๆเด้อ สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ทำงานชั้นสูงโตโน่วะ เอาแบบบ่ให้เห็นหยัง
สบายดีป่าลูก อยู่เทิงหลังคา
อยู่เทิงหลังคางัว คักบ่เฮ้ย ติดใจความสูงอีกแล้ว
คักขนาด
มื้อนี้พากันทำงาน บนที่สูง
คักกะเนาะ
หลังจากตัดไม้ลงไป
คักกะเนาะ
หลังคาก็จนสิมุ่นเฮ้ยเนาะ โอ้
โอ้
เก่งขนาดพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา
บัส
เห็นอยู่ตะปูนะเหยียบให้มันถึงตะปูได้ มันรู้อื้อลงได้เฮ้ยเอ้ย
เกือบบัส
ใจเย็นๆเท่านั้นใจเย็นๆ
เกี่ยวกันเลย เกือบได้แม่
โอ้ทางนั้นจนมุนหมดเนาะ ชุกไปผู้โลโตสิเกาะมาเฮ็ดหยัง ชุกลงผู้ มันยังสิเกาะมาอยู่โอ้ย ชุกออกทั้งผู้โล เออโอ้ย ชุกไปผู้แล้วเฮ้ย เออ เออโอ้ ข่อยว่าสิเกาะมาทางเดียวกันอยู่เฮ้ย
บัดเก็บก็เก็บโลดเนาะ
หยัง
เก็บเก็บเก็บโลด
เออ สิเกาะมาเฮ็ดหยัง พอแล้วซ้ำนั้นไปแล้วมันลมพัดมันก็ปลิว ขอแต่ว่า ใจเย็นๆ
ไม่เจอบัดนี้
ยังเลย
เดี๋ยว
เอามาโลดเอามาโลด อืม เอามาโลดมาโลด เป็นสร้างได้แล้วโตนี่เฮ้ย ขึ้นหลังคามุงสังกะสีไปแล้ว เก่งเก่งเก่ง
บ่ยากก็
บ่ย้านความสูง อืม ขึ้นสังกะสีได้เลย
เดี๋ยวหาสบู่ก่อน
เออหาตะปูได้เออค่อยๆค่อยๆหาตะปูดีๆหาตะปูดีๆ
โอ้
หาตะปูดีๆ รู้สึกเป็นอะไรเอ่ย รู้สึกเป็นอะไรเย็นๆหรือร้อน คัก รู้สึกคักพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาบ่ได้ฮอดปานใดดอก
เออ
อยู่ลุ่มน่ะฮอด
อยู่เทิงก็บ่ร้อน
ปะดะ
ขนาดงาไม้หักทับเนาะ จนสิมุน
ว่า
บุญใกล้เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นได้น่ะ ชุกออกพู้นโลดเด้อ นั่นแหละ สิ้นเดือนนี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ยบุญ อืม เตรียมพื้นที่ไว้
มันบ่เพี้ยนปานใด
<laughs> บ่เพียงแล้วเนาะ ไม้หักทับเอ้ย จนสิรู้ เขยหล่าลดย้านความสูง อันนี้ใครแน่ขึ้นนั่นก็ได้
คันแบบตึกแบบสั้นบ่ไหวคือกัน
ตึกแปดชั้นน่ะเด้อ
ง่าย
อันนี้คันตึกนี่จักชั้นน่ะนี่ คันเป็นตึกนี่จักชั้นน่ะนี่
อันนี้
อืม
เดียวก็ยังบ่อยากได้นั่นนะ
ชั้นเดียวบ่นี่
ห้าสิลงในได้บัดนี้บัดนี้
ก็ มาลงทางเฮาก็ได้เหยียบทางสั้นนี่มานี่ เหยียบทางอันตะปูมานี่ คันช่างก็อยู่นั่นแหละเดี๋ยวเฮาเชื่อก็ได้ไปให้นะ
บ่ลงทางเจ้า
บ่มันไกลอยู่หั่นแล้วนะเดี๋ยว
มันขึ้นขึ้นได้
<laughs> ลงบ่ลงบ่ได้บ่เดี๋ยวเฮาก็ได้ไปให้ชุกมาโลด เอามันสุดก่อน ชุกมาเลย อันสุดท้ายโอเคได้ย่างไปทางนะ ย่างไปฐานให้ชนนะ เดี๋ยวเชียวก็ได้ไปรัดป่ะพี่น้องก็ได้ไปรัดตัวหนูก่อน
มือเดียวก็ได้นะสำนัก
มันบีบออกอยู่บ่มาทดลอง
สำนักน้อย
เฮ็ดหยังลูก โอ้ยผัดเจียวเอามาทิ่ม หยัง ลามาแต่ไส
เอาแบบตัวเลขตรงตัว
หยัง เฮ็ดหยัง หืม อย่าไปได้อย่าไปได้ หยังลูกหยัง หืมอย่าเฮ็ดที่มันเปียกเลยนะ หยังเปียกเลยเห็นบ่ เปียกแล้ว
ให้กินยัง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
อย่าเฮ็ดนี่กินบ่ได้เด้อบัดนี้เด้อ อย่ากิน เที่ยวกินเที่ยวเล่นแต่น้ำ
หยาดปืนกันสิว่าบ่
เที่ยวเล่นแต่น้ำ
ไก่ปบขึ้นเฮือน ขึ้นเตียงจนสิตกเตียงอันนั้นก็ได้
ไป
ใช่
เอาปืนขึ้นเชียงง่าย
บ่ได้เสื่องแล้วอยากได้ปืนมันมีสามอันปัดไฟก็อยากได้สอง
อืมไปก็อยากได้หลายกว่า เฉพาะได้มาจังว่าไม่ ไม่
ไม่ซื้อมาเลย ทีมไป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 
เปิดบ่ได้ดอก มันเกาะทั้งเทิง
ประตูอะไรมันทีมเขาประตูนะ
กันแล้วมันเปิดบ่ได้
ประตูน้อง
มา มันบ่คือแต่กี้ มาเด้อยันเช้าเด้อ เช้าเด้อในให้หน้าน่ะเด้อ มาแม่
มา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 งัวมาแล้วนะ
ไปไป
ยันเช้าลูกยันเช้า
ไป
ทีมมันจะมุดออกไหม
ไปไปก่อน
หามสิไปใช้ลูก หื ไปชวน ไปไปไปชวนกันไป ลาสิมาปลูกหยังในสวนนี่ หื
ไม่
ใช้ไม้นะลูก เออปลูกไม้
บุไม่นี่บุไม่
เอ่อต้นมะฮุ่งนะ
นุนไว้
โดย
เป้านุนใหญ่
อืม
บุเลย
โดย
บุเลย
อืมปลูกโลด
อู อู อูอูใน อูใน เลือดอูในอูใน
โดยโดย
อู อูเลย อูใน เลือด
ก้อนดินใหญ่ ก้อนดินใหญ่บ่
อู อูใน
โดย อย่าทิ่มลงไปเลย
ว้าว เยอะเนี่ย
โดย อ่ะล่ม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  ล่มล่มล่ม
น้ำมัน ไม่ เวียนแล้ววะ
อืม
ไงลูกไงไง
จะไปใส่
ไง
มันสิถือตัวเองนะ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี
ไง